หัวหน้าครับ บริเวณนี้คือถึงแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้คือถ้ำช้างครับ
ถ้ำช้างใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้ำช้างถึงแล้วเมื่อกี้เราเดินทางมาจากถ้ำมังกร
ถูกต้องครับ
มังกรก็ผ่านป่าไผ่มาก็โหป่าไผ่นี้ก็ค่อนข้างที่จะเฉอะแฉะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมเนี่ยพอพูดแล้วพี่รุนโปรยแล้วคุณผู้ชมครับก็ระยะทางจากถ้ำมังกรมาถ้ำช้างนี่ประมาณสัก
สี่ร้อยเมตรก็ได้
สี่ร้อยเมตรคุณผู้ชมก็เดินกันแบบหน้าฝนนี่อาจจะแฉะหน่อยตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลงไปสำรวจที่ถ้ำช้าง
ถ้ำช้างครับ
ไปดูว่าถ้ำช้างนั้นมีอะไรบ้างคุณผู้ชมครับไปไปครับเชิญหัวหน้าครับ นี่ครับตอนนี้คุณผู้ชมเราเข้ามาด้านในละ ลักษณะของถ้ำเนี่ยจะเป็นเหมือน
อันนี้คือมันเป็นเหมือนท้องช้างนะครับ
ครับผม
ความยาวของถ้ำประมาณที่สองร้อยเมตรครับที่เราเหมือนเหมือนว่ามุดใต้ท้องช้างเข้ามาลักษณะนี้ครับ
อื มก็เลยเป็น ถ้ำ
เป็นถึงชื่อว่าถ้ำช้างครับ
ถ้ำช้างใช่ไหมครับ อืมแล้วด้านในนี่ม
ด้านีในจะมีถ้ำลักษณะคล้ายๆพระพุทธรูปนั่งสมาธิอยู่ครับเดี๋ยวจะได้
ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในที่จะมีหินเหมือนพระพุทธรูปใช่ไหมครับ
ครับ
ด้านในคุณผู้ชมครับตามมาครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับลักษณะจะเหมือนพระพุทธรูปท่านนั่งนั่งสมาธิอยู่ ด้านในนี่ครับ นี่เพราะว่าการเที่ยวถ้ำคุณผู้ชมเราต้องใช้จินตนาการนิดหนึ่งว่าเราจะเห็นรูปทรงแปลกๆของผนังถ้ำนี่อยู่ที่ถ้ำช้างคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดครับ หัวหน้าครับบริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ครับบริเวณนี้ครับที่ว่ามันเป็นสายแร่ลงมาครับ แล้วมีจอมขมังเวทมานั่งพิธีข้างในนี่ครับปลุกเสกแล้วก็เอาเหล็กไหลลงมาครับเจ้าหน้าที่เองก็จับแล้วก็ เอาไปทำเปรียบเทียบปรับ หลายลายครับสามสี่ลายนะครับ
อืม สามสี่ลายใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็มองแล้วเป็นหินแร่ทำเป็นแร่ธรรมดานะครับแต่ จอมขมังเวทเขาจะบอกว่านี่อันนี้คือเหล็กไหลครับ
นี่คือเหล็กไหลใช่ไหมครับอ๋อเพราะว่า
ครับผมเนี่ยครับ
ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นเหมือนอุโมงค์นิดนึงเขาก็จะมาทำพิธีตรงนี้ใช่ไหมครับ
ทีตรงนี้แล้วก็จะมีสายแร่เล็กสายแร่จะย้อยลงมาเนี่ยครับ
แล้วก็สายแร่ ย้อยดำๆลงมานี่ใช่ไหมแต่จริงๆก็คือเป็นเป็นแร่ธรรมดานี่ก็อยู่ในที่ถ้ำช้างนะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปถ้ำเพชรถ้ำเพชรนี่คืออยู่อยู่ข้างบนถ้ำช้าง
ครับ อยู่เหนือถ้ำช้างไปอีกครับ
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปถ้ำเพชรกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาแล้วเมื่อกี้เราถ้ำเพชรนี่จะอยู่สูงก็ต้องปีนป่ายกันนิดนึงใช่ไหมครับ
ต้องปีนขึ้นมาครับ
แล้วก็พอเข้ามานี่อันนี้เป็นบริเวณหน้าปากถ้ำ
ตอนนี้หน้าปากถ้ำครับ
เพราะว่า
ก็ปากถ้ำยังขนาดนี้ข้างในก็
ก็คือเดี๋ยวจะมีทางที่เข้าไปถ้ำเพชรอีกใช่ไหมครับ
ครับ
เอาแล้วคุณผู้ชมครับ
ทางแคบๆเข้าไป
เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ้ำเพชรครับแต่บริเวณนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของค้างคาว ข้างในก็จะมีค้างคาวเต็มเลยแล้วก็รูปทรงนี่ก็จะเป็นเหมือนเหมือนหินสะอาดเลยนะฮะ สีเขาจะดูสะอาดหน่อยนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปถ้ำเพชรกันครับเชิญครับหัวหน้าครับ คุณผู้ชมพอเราปีนขึ้นมาเนี่ยก็บริเวณนี้ถ้าเป็นช่วงหน้าหน้าแล้งใช่ไหมครับ หน้าแล้งนี่ก็คือจะตรงนี้จะเป็นเพชรหมดเลย
ก็เป็นแถวบริเวณนี้จะเป็นเพชรล้อมรอบหมดเลยครับ
บริเวณด้านหลังบริเวณด้านข้างจนถึงตรงนู้นก็จะเป็นเพชรหมดเลย
ครับ ครับ
อืมเพราะว่าถ้าเกิดช่วงหน้าหน้าฝนเนี่ยเขาจะมีฝนมาใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
จะมีความชื้นใช่ไหมครับแต่ก็ยังมีเห็นยังให้เราเห็นมียิบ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 อยู่ด้านบนแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาในช่วงหน้าแล้งตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาไปนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ได้เห็นแน่นอนครับ
ตรงนี้จะเป็นเพชรหมดเลยจึงได้ชื่อว่าถ้ำเพชรใช่ไหมครับอืมเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเดินสำรวจกันนิดนึงครับ
ครับ ครับ
นี่พอเราเข้ามาด้านในก็จะเป็นหินลักษณะเป็นอันนี้เป็นแร่ไหมหัวหน้า เป็นแร่ใช่ไหมครับ อืมแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเห็นเป็นเป็นเพชรระยิบระยับเลย แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่คือทั้งทั้งแผงเลย จะเป็นเพชรหมดแถวนี้เป็นเพชรหมดเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากที่จะเห็นเพชรที่แบบเยอะๆเนี่ยต้องมาช่วงหน้าแล้งนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นถ้ำเพชรนะเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงด้านนู้นก็ยังมีลักษณะเหมือนคล้ายๆเพชรแต่จะเป็นเพชรน้อยๆหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเดินสำรวจกันนี้คุณผู้ชม โอ้โหหัวหน้าครับวันนี้ครับสุดยอดจริงคุณผู้ชมครับเรามาเดินป่าสัมผัสกับธรรมชาติที่แบบโอ้โหฝนนี่คือชุ่มฉ่ำเลยแล้วก็ได้ปีนป่ายแล้วก็ได้เห็นถ้ำต่างๆด้วยใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมครับอยากที่จะมาท่องเที่ยวแบบเรานะฮะแล้วก็มาชมเนี่ยถ้ำหลายสายเลยที่ก็บอกว่ามีทั้งสายสีเหลืองสายสีเขียวแล้วก็สายสีแดงใช่ไหมฮะก็สามารถที่โทรมาติดต่อได้ที่หน่วยพิทักษ์ป่าเขาวง
ครับ ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผมและอยากจะมาบุกถิ่นเขาวงนะครับขอเชิญทุกท่านติดต่อที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนะครับเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเลยครับมาบุกถิ่นเขาวงกันครับขอบคุณครับ
นี่ฮะถ้าอยากมาแบบชุ่มฉ่ำแบบนี้ต้องมาหน้าฝนแต่ถ้าเกิดว่ามาแบบช่วงหน้าหน้าหนาวเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่งนะฮะถ้ำก็จะสวยขึ้นนะวันนี้ขอบคุณครับหัวหน้าโสพลคร
ครับ ครับผมครับ ครัับผม
บขอบคุณพี่นะครับสุดยอดจริงๆ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางภาคตะวันออกของประเทศไทยครับอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนะครับมีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับคุณผู้ชมครับเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารของจังหวัดระยองครับมีป่าที่ธรรมชาติสวยงามครับแล้วก็มีน้ำตกครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่น้ำตกเขาชะเมาครับก็เป็นน้ำตกที่แสนจะสวยงามครับสัปดาห์นี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินป่าครับศึกษาธรรมชาติเช่นกันครับได้เห็นถ้ำหลายๆถ้ำครับซึ่งแต่ละถ้ำเนี่ยมีความสุดสวยงดงามแตกต่างกันไปครับเรียกได้ว่าโอ้โหประทับใจจริงครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดระยองนะครับก็อย่าลืมครับมาเที่ยวกันได้ครับที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงครับรับรองครับธรรมชาติสวยๆอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้เนี่ยรอต้อนรับคุณผู้ชมอยู่นะครับเอาละสัปดาห์นี้ครับต้องขอขอบคุณครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับขอบคุณครับอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงครับ และขอบคุณครับพี่ใหญ่ของเราครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กไอแคลเซียมพลัสและไอดีครับสัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกับธรรมชาติอันแสนสวยงามของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงครับสัปดาห์หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี